ใต้อ่วมท่วมหนัก14ถนนปิดตาย โอ้
ทั้งเหนือกลางใต้ท่วมอ่วมขนาดเนี้ย สงสัยประเทศของเราอ่ะจะท่วมเหมือนที่เขาทำนายไว้จริงๆนะคะ
ถ้าไม่มัวไปกั้นกันอยู่เนี่ยน้ำคงไม่ท่วมนานขนาดนี้หรอกผมว่า
นี่ถ้าไอหมู่บ้านท้ายซอยนะมันไม่กั้นน้ำไว้นะหมู่บ้านเราก็ไม่ท่วมเป็นเดือนอย่างนี้แล้วค่ะ
พูดแล้วมาพอดีเลยเจ๊ต้นเหตุน้ำท่วมหมู่บ้านเรา
เจ๊น้ำครึ่งโหลครับ
ไม่เม
ไม่คาย
อ้าวแล้วนั่นอะไรเหรอเจ๊
อ๋ออันนี้นั่นหรอกจ๊ะเขาก็เรียกว่าน้ำอะค่ะแต่สำหรับคนหมู่บ้านนู้นน่ะฉันไม่ขาย
ถูก
ทำให้หมู่บ้านฉันเดือดร้อนอย่างเงี้ยยังไงฉันก็ไม่ขายให้
เจ๊ ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้ว เจ๊จะเก็บความโกรธไว้ทำไมล่ะทำไมไม่ปล่อยให้มันแห้งไปน้ำล่ะเจ๊
โอ้โห ความโกรธมันแห้งยากนะพี่
ใจเย็นๆเรามาหาวิธีรับมือกับน้ำที่ใครๆเขาบอกว่าปีนี้มันจะมาเยอะไม่ดีกว่าเหรอฮะ ปีที่แล้วเวลาน้ำมาทุกคนช็อกหมดเลย เรามีประสบการณ์แล้วเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าเรารักกันสามัคคีกันร่วมมือร่วมใจกัน ฉันว่าน้ำท่วมมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกจริงไหม
จริงด้วยค่ะ อยากได้น้ำใช่ไหม โหลหนึ่งพอป่ะ2 โหล3 โหลพอป่ะไม่พอเดี๋ยวให้รถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
นั่น
แต่ว่าตัวต้องสัญญาเขาก่อนนะถ้าหมู่บ้านเขาว่าท่วมอีกหมู่บ้านตัวต้องไม่ทิ้งเขาอีกนะ
ไม่ทิ้งอยู่แล้วคนไทยต้องไม่ทิ้งกัน
นั่นแหละถูกต้อง
หายโกรธแล้วครับพี่
เยี่ยมเยี่ยม